โอเคเราถ่ายทอดสดมาที่
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังมาหาบักหอยแล้วก็หาปลานะคะวันนี้อากาศก็ค่อนข้างสดชื่นนะคะเย็นสบายมากเลยค่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องความอบอุ่นที่พระเจ้าจัดเตรียม
น้ำนะครับ อืม
ความอบอุ่นให้เราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้พระเจ้าจัดเตรียมปลาจัดเตรียมบักหอยให้เราโอ๊ยเขาบอกค่ะขอโชว์นิดนึงนะคะ
อืม ขอดูหอยหน่อยครับเป็นยังไง
ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่หอยเขาเรียกว่าหอยอะไร
ประเทศไทย อันนี้หอยกราบค่ะ
หอยของใคร
ของ
เพราะนี่สนามบิน ใกล้ๆสนามบิน
นะคะ ตรงคลองที่เรามาหาปลานี่นะคะจะอยู่ติดกับสนามบินคิมโปนะคะ
อืมครับ
ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้เราจะได้ปลากัน
ตัดมาสัมภาษณ์คุณแม่มั่งนะครับคุณแม่สำรันนะครับ
โอ้แม่ได้ว้าวหอยใหญ่จังเลยพระเจ้าประทานให้ให้ญ่มากเลย
คุณแม่ได้อะไรครับโอ หอยแม่กับหอยน้ำหอยใครใหญ่กว่ากันนี่
หอยน้ำใหญ่กว่า
น้ำใหญ่กว่า
โอ้หอยน้ำใหญ่กว่า
น้ำใหญ่กว่าแม่เล็กกว่า
นะครับโอ
ขอบคุณพ้ระเจ้าประทานหอยให้
ใหญ่จริงๆนะครับ
เก็บปาก
เรามาดูที่การหาปลาดูที่ปลาของเรามั่งนะครับ
ตรงนั้นน่ะน้ำลึกๆค่ะพี่เมย์
โอ้โห ตัวเล็กมากเลย
<laughs> อ่าอันนี้แค่ basic ค่ะ basic ค่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะมีความพยายามในการที่เรา
นะครับเดี๋ยวมันยังมีปลาใหญ่อีก
เรามีความเชื่อว่าเราจะได้ตัวใหญ่
จะหาตัวใหญ่กว่านี้นะคะ
นะครับ
เรามีความหวังอยู่ค่ะ โอ้ตัวเบลอกำลังจะบอกไม้ทำไมได้หอยตัวเบลอเลยพี่งง
อ้าววันนี้ คุณลุงแมนเป็น
หอย มีแต่เปลือก
ดูสิครับ แหขาดจองงองแ
คนหวานแหเอง โอ้โหนี่ปลาใหญ่มันมันมันตี
ช้าง ช้างรอดได้แล้ว
ตีออกไปเมื่อกี้ใช่ไหม
พี่แมนพี่แมนตรงนู้นนะคะตรงที่พวกหนูเดินมากันนะ
หาเชือกรัด
โอ้โหนางงานเรามาหาปลา
แต่ว่าโยหลงหัวเลย
พี่น้องของเรามาหาปลานะครับ
ตัวรอดได้ หัว
เอาแบบให้แตกกว้างๆหน่อยสิครับอืม
สังเกตดูแต่ละคนนะคะ
เป็นไหมครับอืม
ปากเขียวปากแรกหมดเลยนะ
เห็นไหมเห็นไหม
เอาตรงนี้เนาะ
สำหรับพี่นพนี่มองไม่เห็นเลยนะคะ
โอ๊บ
พี่แมนมันพี่แมน
ผู้ไหวเย็นมาก
มันไล่ไปทางนู้นหมดแล้วนั่นน่ะหนูว่า ตอนนี้น้ำมันไฟไหลผ่านไม่ทัน
ทำไมไม่ลากเอาลากเอาลากเอาเหมือน
ก็บอกให้เตรียมแพมาแต่นะพี่โยเขาบอกเตรียมแพ
ไม่ใช่แหเนี่ยลากเอานะครับ
กลับไปกลับมาหมักปลามันก็
ไม่มีไม้หรอก
โอ้ยเย็น
ปลาตัวเล็กขนาดนี้ ต้องหวาน
โอ้ ไปบ่ได้นะ
มันไม่ใช่นั่นเหรอ
เนี่ยลากไปสั้นๆแล้วก็
เอาเอาน้ำใส่แน่เหนียวน้ำ
กุ้มลงก็ได้แล้ว
มันจะตายด้วยนี่เอาน้ำใส่
โอ้โหมีตะโพน
มือนั้น
อันนี้ผมจะพาลากมา
มือแม่นเด่นตั้งบุญบ่มือนั้น
เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นพี่แมน
หอย
โอ้
เปล่า
เอามีปลาอยู่นะครับ
เปล่า
อืม
กินโยไปหวานบ้างดิ
เอาวันนั้นบอกว่าจับทีได้ห้าตัวหกตัวไม่ใช่เหรอครับ
น้ำมันมันไม่ใช่แบบนี้น้ำมันน้อย
เออวันนี้น้ำ
อ๋ออันนี้น้ำมันเยอะใช่ไหม
จะได้อยู่มันจะได้อยู่เดี๋ยว
น้ำมันต่อเนื่องกันไปไปทั่ว
แต่ก่อนน้ำเป็นบวกเป็นบวกเหรออืม
ใครมีถุงกางเกง
วันนี้น้ำเป็นลบอ่ะ
ที่ใส่ได้
เออ
ที่แล้วมันเป็นบวกอยู่
พี่แม่พี่พี่ ไม่ต้องเออไอ้เจ้าไปยัง
ไม่ต้องเขิน
นี่พี่เอ็มนะครับยังไม่ลงน้ำเลยนะครับวันนี้
ลง
ยังยังไม่ยังไม่ได้อวดหอยเลย
เดี๋ยว จับมาได้ยังโต
<laughs> มีแต่คุณ
เราอยากจะรู้จังเลยว่าเอ็มจะได้หอยเล็กหรือหอยใหญ่
โอ้ยไปทางนู้น ไปทางนู้นน่ะ
โอเคนะครับ
หมัน
จบแค่นี้ก่อนนะครับ
แม่อธิษฐานก่อนวัน น้ำเรียกกูพระองค์จะประทาน
วันนี้เนี่ยที่มาเป็นอย่างนี้เพราะผมมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ครับนี่อีกนะครับ ครับตอนนี้ก็ พี่น้องกำลังขยันขันแข็ง
โอ้ย
ไป ไปอีกก็อาจจะมี
แล้วก็ตามต้นไม้ตรงนู้น
อ้าวลุงแมนเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาตรงนี้แหละ
ชวบอื
แล้วแต่แค่นั้นนะ
ม มันก็สุดแค่นั้นเองแหละครับอืม
ท่าสวยค่ะท่าสวย
ถ้าเกิด
เดี๋ยวเราต้องเริ่ม